สวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ JN Gamer Race นะครับผม ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น Blouelock นะครับ map Blouelock นะครับใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นแนวฟุตบอลนะครับผม แบบนี้ก็ถือว่าทำได้โอเคเลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะติดหรือเปล่าแบบนี้เขาทำได้มาแบบ เคโบเลยอะโอเค guys เลยอะ วิ่ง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  เฮ้ยไม่มีโกอะ ไม่มีโกอะ สวยโกโกโกออกมาโก อ้าวแล้วอยู่ฝั่งไหนเนี่ยฝั่งแดงเนี่ยอเว อ้าวทำไมเราได้แค่เนี้ย ไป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 เพื่อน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 ส่งส่งบอล ส่ง อือหือยิงเต็มแรงเลยตะไคร้ เขาตึงเขาตึง อือหือ อือหือสไลด์ครับไม่ได้บอลแล้ว ได้บอลแล้ว ได้บอลแล้วได้บอลแล้วสไลด์เลยดิ สไลด์ดิ โอ้โห ยิงซะเต็มแรงเลยตะกี้โอ้โห ดูแอคเข้าไป เปิดกลางเปิดกลาง เปิดชิปล็อกก่อน ยิงสวยเพื่อนสวย สวยเลยเพื่อนสวยเลย เรายังไม่ได้สักโกเลยเพื่อนตึงมากเพื่อน นายตึงมาก เพื่อน เพื่อนเพื่อนเราขอหน่อยเพื่อน เพื่อนพีซ โอ้ เดี๋ยวเราเป็นกองหลังให้เดี๋ยวเราเป็นกองหลังให้ กองหลังแบบพังเพ่ โลนี่เป็นยังไงอ่ะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย โอ้ ระเบิดซะเต็มแรงเลยโอ้โห ได้เดี๋ยวเราจัดให้ มา เพื่อนยิงเลย เข้าบอลน่ะ Yes sir เพื่อนยิงเข้าอ่ะเพื่อนเขาตึงอ่ะเดี๋ยวเราเป็นกองหลังให้เพื่อน มามามา มาแล้ว ไม่ไง ลาดบอลตึงๆ สลับบอลเลยสลับบอล สลับบอลพาสส่งไปเพื่อนเพื่อน assist เพื่อน เพื่อน assist assist เพื่อน assist มาให้เรา โป๊อ้าวอะไรเนี่ย โอ้แพ้เลยโอ้แพ้โอ้ เพื่อนไม่ assist ให้เราเลยอะ โล่งๆเลยไม่มีใครบังอะ โอเคแบบนี้ก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับผม หน้าล็อบบี้ก็จะประมาณนี้เนาะ กด play กันดีกว่า แต่เราจะเป็นอ้าว คนเลือกโกไปแล้วเหรอ PK เดี๋ยวเราลองเป็นโกกันบ้างนะครับผม มันเลือกตำแหน่งไปแล้วเนาะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เพมาแล้วแมตช์สตาร์ทแล้ว มา Blouelock ตึงๆนี่โคตรเท่ โอ้โหสีขาวกับสีฟ้าโคตรตึงอะโคตรตึงอะสีดำเราเป็นโก มาพี่น้องพี่น้อง พี่น้องเอ้ย อะไร เฮ้ยกดผิด โทษโทษโทษเพื่อนโทษโทษโทษ เพื่อนเราขอโทษเพื่อน อย่างนี้ใช่ปะอย่างนี้ใช่ปะ มันมีชาร์จพลังด้วยไง เฮ้ยมันทำไมมันกองกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ส่งมาแล้วแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ยิงเลยหรือเปล่า ไม่เข้าครับผม ไม่เข้าครับผม เข้าแล้วไงต่อ เข้าแล้วไงต่อ เพื่อนอยู่ไหนอ่ะเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ ไปครับ ไปเลยเพื่อนไป มาเพื่อนตึงอ่ะเพื่อนตึงอ่ะต้องยิงแล้วเพื่อนต้องยิงแล้ว โอ้มองไม่เห็น เพื่อนไปนู่นแล้วไปดูหน่อย เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กันโกยก่อน มายังเนี่ย เรียบร้อยครับโอ้ย เราได้แล้วหนึ่งแต้มสวยเลยเพื่อนสวยเลยสวยเลย สวยเลยเพื่อนสวยเลย มันแบบ ท่าโคตรเท่อะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาเราวิ่งอ่ะเราวิ่งอ่ะเราวิ่งอ่ะ เราวิ่งอ่ะเราวิ่งอ่ะ เราวิ่งอ่ะมาดิมาดิเราวิ่งอ่ะเราวิ่งอ่ะทำไมอ่ะ เราวิ่งอ่ะทำไมอ่ะ เราวิ่งอ่ะ สับขาหลอกอ่ะ เออคิดดูอ่ะ เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่ โบ เพื่อนโบ เฮ้ย เพื่อน ไปไหนกัน โบโบอะไรอ่ะเพื่อนอ๋อโบอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตะกี้มันค้างอ่ะนับไหมอ่ะ โอ้โปโปโปอะไรอ่ะ มันมีหลายหลายหลายอันด้วย หยุดเต้นก่อนหยุดเต้นก่อน สไลด์เลย สไลด์เลยสไลด์แล้วไงต่อสไลด์แล้วไงต่อสับขาหลอกครับสับขาหลอกสับขาหลอกแล้วพัด แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ ส่งครับ ไปเพื่อนไป โอ้ โหเกมคือแบบ เกมมาตึงไง เฮ้ย มันไม่มีใครกันหน่อยเหรอ สไลด์มาดิ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ ไปเพื่อนไปไปเพื่อนไปโอ้ส่งอีกคนอีก เพื่อนไปเพื่อนเพื่อนไป เพื่อนไปเพื่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หมดครึ่งแรกครับผม บินกันหน่อย นั่นมันจบยังนะ นั่นมันจบยังอ่ะ เพื่อนยิงเลยเพื่อนเพื่อนยิงเพื่อนยิงยิง ยิงเลยเพื่อนยิง โอ้ยนิดเดียว ขอบใจเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดชาบูอาซูที่เรือฮาพี่ซอยต่อ โอ้ย เพื่อนเราขอโทษ เรามองไม่เห็นสถานการณ์นะดิเราขอโทษเพื่อน มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย ก็ดูมันยิงดิโอ้ เอ้า ไหนไปอยู่ฝั่งนู้นนะเพื่อน เพื่อนแย่ว่ะ ทำไมเพื่อนทำอย่างงี้วะ มาเราจะป้องกันโกสุดหัวใจ เฮ้ยดูมันดิ ดูมันดิ ดูมันดิ เพื่อนส่งมา เพื่อนส่งเราได้ ไงต่อ ไงต่อ ไปไหนกันแล้ววะ มาแล้วมันมาแล้ว ยิงไกล ไหนอะ มองไม่เห็นบอลอะ บอลอยู่กับไผ่อะ เริ่มไม่ดีแล้ว กลับโกก่อน ทำไมบอลมันอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย มาเดี๋ยวบินโชว์เลย ยิงมาดิ ยิงมาดิ โอ้ยบินไม่ไปอีก เกมเนาะเกม เอียงเนี้ย บินก็บอกไป ทำอะไรก็บอกได้ โอ้ย เข้ามาเป็นกองหลังกันหน่อยได้ไหม ขอร้องล่ะ มันบินยังไงก็ไม่ขึ้นอ่ะเคยคิดดูอ่ะ ให้ชนะไปเถอะ ทีมเรานี่มันไม่เคยมีคนดีๆอยู่กับเราเลยเนาะ มา เดี๋ยวเราเป็นกองหน้าเองกองหน้าเลยนะ กองหน้า เราเป็นกองหน้า คิดดูเอาอยู่คนละทีมกันเด้อ มาแล้ว เฮ้ยทีมเรามีแต่คน ตึงไหมเนี่ยตึงไหมเนี่ย เอ้ยก็ตึงอยู่โอเคอยู่ นี่เราอยู่ฝั่งนี้ ขอเปิดก่อนเลยเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เสือเพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนเฮ้ยเพื่อน เพื่อนส่งให้เราแน่ ส่งให้แน่โอเค โอเคเลย เอาเลยอ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ ยิงดีครับ เข้าดีครับเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเข้าเลยอ่ะเออ เต้นหน่อยก็แล้วกันแฮะอาจืออาจืออาแฮะอาแฮะ เออเข้าลูกเดียวอ่ะเออคิดดูเออ เข้าสไลด์เข้าสไลด์เข้าสไลด์เข้าทำตึงเข้าทำเข้าทำ เฮ้ยโก โกกระโดดได้ไหมมันกระโดดได้เปล่า ดูเต้นดูเต้น กระโดดได้ปะเออกระโดดได้นี่หว่า เปิดเอง เพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อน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 ไปเพื่อนส่งเพื่อนส่ง เพื่อนส่ง เพื่อน เพื่อนทำอะไรอ่ะ โอ้แย่เพื่อนแย่ ดูเพื่อนทำ เพื่อน เพื่อนส่ง เพื่อนอย่ามัวแต่กากไก่ ไอ้ไก่ โอ้ อะไรวะ ดูมันทำโอ้โห ส่ง ส่ง ส่งไหม ส่งส่งไหม ส่งไงบอกให้ส่งไง แล้วมันส่งไหมอ่ะมันส่งที่ไหนอ่ะ ส่งที่ไหนอ่ะฮะ ส่งที่ไหน มันส่งที่ไหน ไอ้กาก โคตรกากเลยเพื่อนเราอ่ะโอ้ สภาพ ก็ดูมันดิมันยังไม่ส่งเลยอ่ะ ยังไม่ส่งให้เราเลยอ่ะ เคยอยู่ทีมเดียวกันบ้างไหมเนี่ย พาสยอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมเพื่อนทำอย่างนี้ อะไรเนี่ย ดูมันดูมัน ลูกเล่น ลูกเล่นเหรอ ส่ง ส่งบีสส่งพีส แพ้แล้วแพ้ แพ้ไม่น่าชนะแล้ว แพ้ เฮ้ยมีหวังยังมีหวังยังมีหวัง โกโกโก โกให้ใครอ่ะโก โกเพื่อน จบแล้ว จบแล้ว มันจบแล้ว เพื่อนส่ง เพื่อน แอคจังวะ เพื่อนโบรเพื่อนส่งบีส ดูมาเล่นกันนะโอ้ เพื่อน เพื่อนพีซ โอ้ย วิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย จะยิงก็ยิงไปเถอะ โอ้ยสภาพ มันมีใครเป็นกองหลังบ้างไหม ถามแค่นั้นแหละ โอ้ สภาพเนาะ ดูมันเล่นอะทีแล้วสไลด์มันยังไม่โดนบอลน่ะ แล้วยังไม่ได้บอลน่ะ คือทีมันสไลด์อะมันยังไม่โดนมันได้บอล เออ เกม พอเลยพอ พอ พอเลยพอ พอ เฮ้ย โอ้ย งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม หัวร้อนเกินไปละ งั้นเดี๋ยวเจอกันไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย